ก็เอาจริงๆคือมีคุณแม่ของเป๊กก็
ยังไงนะ
ทักมาเฉยๆว่าหลังคลอดน่ะก็ต้องดูแลกระชับรูปร่างนิดนึงเดี๋ยวจะคืนไม่ได้ถ้าหากว่าไม่รีบคืนหุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เป๊กเขาก็ใช่ๆอย่าอ้วนนะอะไรอย่างเงี้ย
เออก็คงแซวๆแหละเพราะทุกคนก็ต้องแบบเราเห็นคุณแม่แต่ละคนนะเนาะพอเสร็จเขาคลอดเสร็จเขาก็โอ้โหกลับมาอย่างเจอไอซ์อภิสดาล่าสุด
โอ้โห
ไอซ์ คลอดมาปะเนี่ย
ใช่เขาชอบบอกว่าแต่ไอซ์ก็คือหุ่นอย่างนั้นตั้งแต่แรกใช่ป่ะลีเดียก็หุ่นอย่างนั้นตั้งแต่แรก
คลอดจริงปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย หุ่นก็งานแบบอยู่แล้ว
คือทุกคนแบบหุ่น slender อยู่แล้วแล้วแบบพอท้องปุ๊บ หายไวจังอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาก็เลยอยากจะให้เราแบบ
เอ อใช่ใช่แล้วก็ถาม
เอาจริงๆก็น้อยเพราะว่าตอนแรกอ่ะคลอดออกมาเราก็ต้องกินอ่ะ
น้อยด้วยเหรอ ขอโทษ
เราก็ต้องหาอะไรที่แบบดีสมบูรณ์อาหารดีๆให้เรากินกระเพาะปลาน้ำแดงหูอะไรอย่างเงี้ยที่ดีๆอ่ะเขาก็แบบ
เออ
ต้องมาเสริมให้แม่เพื่อที่จะผลิตน้ำนมให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่
พี่เป๊กว่าไงดีอ่ะเพราะแบบว่าเรา
ก็ผอมลงจะแย่อยู่แล้วนะ
อ่
อ่
ดูไม่อ
า
า
อกกันยังไงพวกคุณ
<laughs> แต่จริงๆแล้วตอนนั้น
นี่เขาก็ผอมลงจะแย่แล้วนะ
เราไม่ได้อยากจะเปรียบเทียบกับคนอื่นถูกไหมพี่เป๊ก
ไม่ได้เปรียบเทียบก็แซวกันก็เนี่ยแบบที่เขาบอกแม่มาพูดมาเพราะแม่ของเราอ่ะแม่ของเป๊กก็จะสายแบบบ่นๆอยู่แล้วก็ทั้งบ่นทั้งเป๊กบ่นทั้งนิวอะไรเงี้ยเป๊กก็เออใช่ใช่ก็ตามเรื่องตามรอยไปแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นข่าวอะไรด้วยเหรอเนี่ย
เพราะคนไปพูดถึงว่าแบบว่า อยากให้เข้าใจหัวอกผู้หญิงเพราะว่าเป็นแม่คนไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
อ่า
อ๋
อะไรแบบเนี้ย
อืม
อ
ประมาณนั้น
มันก็จริงอยู
ใช่ ก็จริงก็จริงใช่ในมุมนั้นน่ะเราเข้าใจทุกอย่างอยู่แล้วเพราะว่ามันคือแบบเขาก็แบกลูกของเรามาทั้งกี่เดือนนะเนาะใช่ไหมแล้วกว่าจะคลอดออกมาจริงๆคือแบบ
่ <chuckles> อือหือ
แต่หมายถึงแบบเราก็อ๋อตอนนั้นจำได้แล้ว เพราะว่าเราอ่ะตอนนั้นไปฟิตเนสแล้วไปลดไป5 โล พอไปถ่ายละครเป๊กเลยบอกว่าเฮ้ยจริงๆมันทำได้นะ ในการที่แบบคุมอาหารหรืออะไรบางอย่างแบบเนี้ย
แต่ฉันเพิ่งคลอดไง
ใช่อะไรอย่างเงี้ยเป๊กรู้สึกว่าเอ้าคือเราทำได้ในมุมที่แบบ5
<chuckles>
โลแล้วก็ไป ถ่ายละครอะไรเงี้ยเพราะบางทีมันมีเป้าหมายเนี้ยฉะนั้นแสดงว่ามันควบคุมการกินได้อะไรต่างๆควบคุมการกินโอเคกินที่ดีให้ลูกได้แล้วก็ออกกำลังกายได้อะไรเหมือนกันประมาณนั้น
อืม แต่นิวก็เชื่อว่า
พี่เป๊กคิดไหมคะว่าคำพูดเล่นๆแซวๆมันจะทำให้คุณภรรยาก็นอยนิดนึง
ไม่ได้คิด <laughs> ตอนนั้นไม่ได้คิดเพราะว่ามันเป็นการแซวกันก็อยู่ที่บ้านนะเราก็แซวกันเพราะว่าพอเราลดเราก็อยากจะให้เขา ลดแล้วหุ่นดีด้วยประมาณนั้นซึ่งจริงๆแล้วอ่ะถ้ามันเป็นอย่างนั้นเขาก็ขอโทษ
<laughs>
แต่ตอนนี้
แสดงว่าไม่รู้มาก่อนเลยว่าภรรยานอยเรื่องนี้
น้อย
ไม่ได้รู้ขนาด
เนี่ย
นะ
ตอนนี้สวยแล้วเนาะคุณ
เออ
ตอนนี้สวยแล้วคือเขาก็จริงๆเขาก็สวยอยู่แล้ว
อ่า
อ่
เวอร์ชันไห
จริง
า
นก็สวย
ๆเวอร์ชั่นไหนจะน้ำหนักยังไงเขาก็สวยแล้วก็เป็นการแซวเล่นๆนั่นแหละ เพราะสุดท้ายเขาก็คือแม่
แม่และอะไรแม่และ
ก็คือแม่
แม่และ
มี
แน่และเมียครับผม
อ่ะถามพี่เป๊กหน่อยตอนนี้เพื่อนๆเขาร่างทองกันหมดแล้วเราอะ
ลากท้อง
ร่างทองร่างทอง
อ๋อร่างทอง
อ๋อร่างทองกันหมดแล้ว
เนี่ยก็บอกแล้วว่าให้แบบว่าอยากเห็นเป๊กในเวอร์ชั่นที่แบบซิกแพคแล้ว อุ้มลูกอะไรเงี้ยช่วยกดดันหน่อยได้ไหมคะ
อ่า อะยังไงดีคะ
ยังไง
ทีใครทีมันเหรอ
เออ
ยังไง
ก็ตอนนั้นที่บอกว่าลงมา5 โลแล้วไงแต่เราไม่ได้ไปเสริมต่อเท่านั้นเองที่จริงถ้ามันปุ๊บตั้งใจจะทำให้ได้ไปว่ามันก็ทำได้และภาพนั้นที่นิวเขาอยากเห็นเราก็อยากเห็นเหมือนกันเนาะ
มีเข้าคอร์สไหมจองไว้ยังจองเทรนเนอร์ยัง
พอ ตอนนั้นที่ไปแล้วเราไปตั้งแต่ก่อนบอยอีกตอนนั้นน่ะแต่
ลงแล้ว
อ๋อ
แต่ไม่ประสบความสำเร็จ
ว่าตอนนั้น แต่ว่าถ่ายละครไปลูกไปอะไรเงี้ยมันมีหลายเรื่องครับแต่จริงๆผมว่ามันก็อยู่ที่ตัวเราแหละ อยู่ที่ เขาเรียกนะ วินัยใช่ไหมก็คือบางทีเราก็คุมเราอาจจะยังไม่ได้สายนั้นใช่ไหมผมเห็นแล้วว่าอเล็กก็สายกินนะคุณบอยก็สายนั้นสายนี้อะไรเงี้ย
อ่า เราใส่อะไรคะ
สายพ่อ
ใส่พ่อ
ซึ่งถ้าเป็นพ่อคุณจะเข้าใจอะไรเงี้ยซึ่งโอเคตอนนี้คือโอเคถ้ามันมีภาพนั้นตอนนั้นอาถ่ายละครเสร็จแล้วแล้วมีภาพที่แบบจะถ่ายซิกแพคกับลูกอ่ะ ก็จะพยายามตั้งใจจะทำให้ได้แล้วกันครับ
เป็นของขวัญให้คุณภรรยาได้ไหม
เป็นขวัญใช่คุณภรรยาก็เหมือนกันเดี๋ยวเราไปวิ่งพร้อมกันเนาะ
โอ้ได้เลยค่ะได้เลยค่ะโอ้
โอ้ช่วยซับเหงื่อซับเหงื่อ
เราไปออกกำลังกายพร้อมกันนะ
ดูเหงื่อออกเหงื่อออก
พอพูดไปเหงื่อออกเลย
เมื่อ